สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อซับซ้อนนะคะ แล้วก็เคยเป็นข่าวใหญ่มากๆทั่วโลกเลยค่ะ
ครับผม
คดีฆาตกรรมนักศึกษาชาวอังกฤษ Meredith Kercher ที่เมืองเปรูยา Italy เมื่อปี สองพันเจ็ด นะคะ
ครับ ซึ่งคดีนี้มันเกี่ยวพันกับ Amanda Knox เพื่อนร่วมห้องชาวอเมริกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ราฟาเอเล โซเลซิโตแฟนหนุ่มชาวอิตาเลียนของเธอด้วย
ครับ วันนี้เราจะมาค่อยๆ ไล่เรียงเหตุการณ์กันดูนะครับ สำรวจหลักฐานสำคัญสำคัญ
โดยเฉพาะหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่เป็นเหมือนหัวใจของคดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ดูกระบวนการยุติธรรมที่มันเอ่อพลิกไปพลิกมาหลายครั้งมาก
ค่ะ แต่แน่นอนว่าตลอดการพูดคุยเราจะให้ความเคารพต่อผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็จะนำเสนอข้อมูลตามแหล่งที่เราได้ตรวจสอบมาค่ะ
ครับผม
เริ่มต้นคือ Meredith Kercher อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ถูกพบเสียชีวิตในห้องนอนของเธอเอง
ครับ สภาพคือค่อนข้างน่าสลดนะครับ ถูกแทง แล้วก็มีร่องรอยการล่วงละเมิดทางเพศด้วย
ตอนแรกเลยผู้ต้องสงสัยหลักๆ ก็มี สาม คนคือ Amanda Knox
ครับ เพื่อนร่วมห้องราฟาเลโซเลซิโตแฟนหนุ่มของน็อกซ์
ค่ะ ผม
แล้วก็อีกคนคือรูดี้เกเดชาวไอวอรี่โคสต์
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของรูดี้โกเช่เนี่ย ชัดเจนนะครับ เขาถูกตัดสินว่าผิดจริง รับโทษไปแล้ว
อ๋อ ค่ะ เพราะอะไรคะ
มีหลักฐาน ดี เอ็น เอ ของเขาแบบชัดเจนมากครับ ในที่เกิดเหตุหลายจุดเลย
เช่นตรงไหนบ้างคะ
ทั้งบนตัวเหยื่อ เสื้อผ้าหรือแม้แต่ในกระเป๋าถือของ Meredith Kercher เอง
โห ชัดเจนขนาดนั้น
ครับ แต่ทีนี้หลักฐานที่ใช้กล่าวหา Knox กับ Sollecito เนี่ยแหละครับ ที่มันเอ่อเป็นประเด็นถกเถียงกันเยอะมาก
ค่ะ มีอะไรบ้างคะหลักฐานที่ว่า
ชิ้นแรกที่ดัง ๆ เลยก็คือ มีดทำครัวเล่มหนึ่งครับ
ค่ะ เจอที่ไหนคะ
เจอในลิ้นชักที่อพาร์ตเมนต์ของโซเลซิโตครับ บนด้ามมีดเนี่ยเจอ ดี เอ็น เอ ของน็อกซ์
อืม ซึ่งก็อาจจะไม่แปลกมากเพราะเธอไปที่นั่นบ่อย
ใช่ครับ อันนี้พอเข้าใจได้แต่ประเด็นจริง ๆ คือบนใบมีดครับ
ค่ะ เจออะไรคะ
เจ้าหน้าที่อ้างว่าเจอเอ่อร่องรอย ดี เอ็น เอ ปริมาณน้อยมาก ๆ หรือที่เรียกว่า แอล ซี เอ็น Low Copy Number นะครับ
ค่ะ แล้ว ดี เอ็น เอ นั้นเป็นของใครคะ
เขาบอกว่าเป็นของ Meredith Kercher ครับ
อ้าว เจอ ดี เอ็น เอ เหยื่อบนมีดที่บ้านแฟน
ใช่ครับ แต่เนี่ยแหละครับคือจุดที่เอ่อต้องพิจารณาเยอะเลย เรื่อง ดี เอ็น เอ ปริมาณน้อยหรือ แอล ซี เอ็น เนี่ย
ค่ะ มันมีปัญหาอะไรเหรอคะ
คือเทคนิค แอล ซี เอ็น มันต้องขยายสัญญาณเยอะมากครับใน lab ทำให้มันไวต่อการปนเปื้อนมากๆ
โอ้ เข้าใจแล้วค่ะ
แล้วในชั้นศาลอุทธรณ์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็ชี้ว่ากระบวนการตรวจ ดี เอ็น เอ ชิ้นนี้มันเอ่อไม่ได้ทำตามมาตรฐานสากลเท่าที่ควรเพื่อป้องกันการปนเปื้อนนะครับ
ค่ะ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะ เกี่ยวกับมีดเล่มนี้
มีครับที่สำคัญเลยคือ ไม่เจอไม่เจอคราบเลือด บนใบมีดเลยนะครับ
อ้าว ไม่มีเลือด แต่เจอ ดี เอ็น เอ
ครับ แต่กลับเจอเหมือนร่องรอยของแป้ง
แป้งทำอาหารเหรอคะ
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ ซึ่งมันก็แปลกๆ ใช่ไหมครับ ถ้าใช้แทงจริงทำไมไม่มีเลือดแต่มีแป้ง
จริงด้วยค่ะ แล้วการเก็บมีดล่ะคะ ถูกต้องไหม
อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นครับ คือเขาเก็บมีดใส่กล่องกระดาษแข็งธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ภาชนะที่ออกแบบมาเพื่อเก็บวัตถุพยานทางชีวภาพโดยเฉพาะ
หูก็เสี่ยงปนเปื้อนหรือเสื่อมสภาพสิคะ
ถูกต้องครับ ศาลสูงในภายหลังก็เลยมองว่าหลักฐานชิ้นนี้น้ำหนักน้อยมากครับ
ค่ะ แล้วหลักฐานชิ้นที่สองที่สำคัญล่ะคะ
คือตะขอยุคทรงของเหยื่อครับ
อ๋อ ที่เจอในที่เกิดเหตุ
ใช่ครับ แต่ประเด็นคือมันเจอช้ามาก
ช้าขนาดไหนคะ
ปาเข้าไป สี่สิบหก วันครับหลังจากเกิดเหตุแล้ว
โห สี่สิบหก วัน ทำไมเพิ่งเจอคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับ การเจอช้าขนาดเนี้ยมันเป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงเรื่องการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อม หรือจากเจ้าหน้าที่เองที่เข้าออกพื้นที่หลายครั้ง
ค่ะ แล้วมีปัญหาเรื่องการจัดการอีกไหมคะ
มีครับ มีภาพวิดีโอด้วยที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่เอ่อหยิบจับตะขอเนี่ยด้วยถุงมือที่ไม่สะอาดนัก
อ้าว
ไม่มีการเปลี่ยนถุงมือระหว่างเก็บหลักฐานชิ้นอื่น แล้วก็มีการส่งต่อวัตถุพยานไปมา คือการจัดการมันดูไม่ค่อยระมัดระวังเท่าที่ควรครับ
โห แล้วผลตรวจ ดี เอ็น เอ บนตะขอเป็นยังไงคะ
ผลออกมาเป็น ดี เอ็น เอ ผสมครับ
ผสมคือยังไงคะ
คือมี ดี เอ็น เอ จากคนมากกว่า หนึ่ง คนปนกัน ส่วนใหญ่เป็นของเหยื่อ Meredith ครับ
ค่ะ
แต่ก็มีส่วนน้อยที่เทียบเคียงได้กับ ดี เอ็น เอ ของโซเลซิโต
อ๋อ แต่ก็มีของคนอื่นปนอยู่ด้วย
ใช่ครับ มี ดี เอ็น เอ ของบุคคลอื่นที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ปนอยู่ด้วย ซึ่งศาลสูงสุดในคำพิพากษาสุดท้าย ที่เรียกว่ารายงานมารัสกาบรูโนนะครับ
ค่ะ ศาลว่ายังไงคะ
ศาลสรุปชัดเจนเลยครับว่าด้วยความล่าช้าในการพบแล้วก็การจัดการที่ไม่เหมาะสมเนี่ยทำให้หลักฐานตะขอเนี่ยไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับว่ามันเกิดการปนเปื้อนระหว่างการสืบสวน
สรุปคือทั้งมีดทั้งตะขอ มีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือหมดเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะในมุมมองของศาลสูงสุดในตอนท้ายนะครับ
คดีนี้อยู่ในศาลนานมากเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าตัดสินกันหลายรอบ
นานมากครับ พลิกไปพลิกมาตลอด เริ่มจากปี สองพันเก้า ศาลชั้นต้นตัดสินว่าผิดทั้งคู่
ค่ะ
พอปี สองพันสิบเอ็ด ศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง
อ้าว ยกฟ้อง
ครับ แต่เรื่องไม่จบ อัยการยื่นฎีกา ศาลสูงสุดสั่งให้พิจารณาใหม่ แล้วก็มีการตัดสินว่าผิดอีกครั้ง
ซับซ้อนจังค่ะ
ครับ จนสุดท้ายจริงๆ คือปี สองพันสิบห้า ศาลสูงสุดของ Italy มีคำพิพากษาถึงที่สุดออกมา
ค่ะ ผลคือ
ยกฟ้อง Amanda Knox และราฟาเอเลโซเลชิโตอย่างเด็ดขาดครับ
ยกฟ้องเด็ดขาดเลย
ครับผม แล้วรายงานคำพิพากษามารัสกาบรูโนฉบับสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากนะครับ
ค่ะ สำคัญยังไงคะ
คือไม่ได้แค่ยกฟ้อง แต่ยังวิจารณ์กระบวนการก่อนหน้านี้อย่างเอ่อค่อนข้างหนักเลยครับ ชี้ให้เห็นข้อบกพร่องร้ายแรงในการสืบสวน
ค่ะ
แล้วก็การตีความหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่ผิดพลาด อย่างเช่น การด่วนสรุปไปเองว่า ดี เอ็น เอ บนมีดมาจากเลือด ทั้งที่ไม่มีการตรวจยืนยัน
อ๋อ ที่ว่าเจอแต่แป้งอะนะคะ
ใช่ครับ หรือการพยายามจะบอกว่าจาก ดี เอ็น เอ อย่างเดียวเนี่ย รู้ได้เลยว่าใช้มีดแทงยังไง ซึ่งทางวิทยาศาสตร์มันทำไม่ได้ครับ
มีประเด็นอื่นที่ศาลสูงชี้อีกไหมคะ
มีครับ ศาลปัดตะขดทฤษฎีของอัยการไปเลย ที่ว่าน็อกซ์กับโซเลซิโตเนี่ยทำความสะอาดที่เกิดเหตุแบบแบบเลือกเฟ้นนะครับ
ยังไงคะ เลือกเฟ้น
คืออัยการพยายามอธิบายว่าทำไมไม่เจอ ดี เอ็น เอ หรือลายนิ้วมือของสองคนนี้เลยในห้องนอนของเมริดิธ ก็เลยบอกว่า อ๋อ เขาทำความสะอาดไง แต่ทำแบบเลือกเลือกหลบรอยตัวเองออกหมด แต่ทิ้งรอยคูเด้ไว้
ฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะคะ
ครับศาลก็มองว่ามันไร้เหตุผลแล้วก็ขัดแย้งกับหลักฐานอื่น ๆ ด้วยครับ
คดี Meredith Kercher นี่เลยกลายเป็นบทเรียนสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ เรื่องความซับซ้อนของการใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์
ใช่ครับ โดยเฉพาะ ดี เอ็น เอ ปริมาณน้อย ๆ เนี่ยต้องระวังมาก
มันตอกย้ำเลยนะคะว่ากระบวนการเก็บหลักฐาน ตรวจหลักฐานต้องเป๊ะมาก ๆ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาด
ถูกต้องครับ ไม่งั้นมันส่งผลกระทบใหญ่หลวงต่อชีวิตคนได้เลย แล้วก็อาจจะทำให้เราต้องคิดต่อนะครับว่า ช่องว่างระหว่างสิ่งที่วิทยาศาสตร์บอกได้จริง ๆ กับสิ่งที่เอ่อคนในกระบวนการยุติธรรม หรือแม้แต่สื่อสังคมคาดหวัง หรือตีความไปเองเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะต่างกันเยอะ
อาจจะไม่ชัดเจนไปบ้างนะคะ
ครับผม
ถ้าหากท่านผู้ฟังชื่นชอบการเจาะลึกประเด็นต่างๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดี